ครับสำหรับวันนี้จะเป็นเรื่อง การทดสอบไคสแควร์นะครับ การทดสอบไคสแควร์เนี่ยเป็นกลุ่มที่เขาเรียกว่ากลุ่ม non parameter พวกกลุ่ม non parameter เนี่ยจะเป็นลักษณะของการ ที่จะไม่ค่อยมีในส่วนของ ข้อตกลงเบื้องต้นสักเท่าไหร่นะครับ ไอตัวเนี้ยคุณมักจะได้ยินในส่วนของการ เรียนการสอนไม่ว่าจะคุณจะเรียนในระดับไหนก็ตามเนี่ยเป็นกลุ่มที่ไม่มีข้อตกลงเบื้องต้นนะครับในความเป็นจริงแล้วมันก็แอบจะมีข้อตกลงเบื้องต้นอยู่ของมันเหมือนกันว่า กลุ่มนี้ต้องมีการแจกแจงแบบโค้งปกตินะก็คือตามอันนี้เลย ตามอันนี้เลย นะครับแล้วก็ ในการในการทดสอบเนี่ย จะมีลักษณะการทดสอบตามทฤษฎีเนี่ยมีเพียงแค่สองกรณีเท่านั้นก็คือเป็นแบบหนึ่งมิติกับแบบสองมิติ ซึ่ง ในการเรียนการสอนเนี่ยจะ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 สอนทั้งสองแบบเลยแต่ว่าจะออกสอบแค่แบบเดียวก็คือแบบ สองมิติเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดจะออกสอบ ในส่วนของการตั้งสมมติฐานนะว่าต้องมีการกำหนดมาก่อนนะว่าสมมติฐานเนี่ยมันมีค่าเท่าไหร่นะครับอย่างเช่น อาจจะกล่าวไปแล้วล่ะนะอัตราส่วนของ ชายกับหญิงที่อาศัยในประเทศที่มีการใช้โทรศัพท์มือถือห้าต่อหนึ่งอะไรเงี้ยนี่คือสมมติฐานนะครับ ทีนี้ในความเป็นจริงอาจจะเป็นงั้นไหมคำตอบคืออาจจะไม่เป็นตามนั้นก็ได้ ทีนี้ข้อตกลงเบื้องต้นในการทดสอบไคสแควร์อย่างที่ผมบอกนะว่า เออตัวนี้มันมันมันเป็นกลุ่ม non parameter ไม่จำเป็นต้องมีข้อตกลงอะไรมากมายแต่ ในความเป็นจริงแล้วมันมันมันมีข้อตกลงของมันอยู่นะครับก็คือคุณตัวอย่างต้องมี อ่าต้องได้มาอย่างจากการสุ่มเนี่ยนะครับอย่างอิสระจากกันนะครับอันที่สองข้อมูลที่ได้เป็นแบบนำอย่างมีลักษณะเป็นความถี่อันที่สามข้อมูลเนี่ยต้องอยู่ในรูปแบบของกลุ่มหรือประเภทใดประเภทหนึ่งเท่านั้นนะครับ ใช้ความถี่ในค่าคาดหวังเนี่ย นะ ของแต่ละกลุ่มเนี่ยเป็นหลักโดยที่แต่ละประเภทเนี่ยต้องไม่น้อยกว่าห้าในกรณีที่ ดี เอฟ มากกว่าสอง นะมากกว่าหรือเท่ากับสองเนี่ยหมายความว่ามีตั้งแต่สามกลุ่มขึ้นไปต้องไม่น้อยกว่าห้าแต่ถ้าว่ามี เพียงแค่สองกลุ่มนะ ค่าในแต่ละเซลล์ต้องมีความถี่ไม่น้อยกว่าสิบนะถึงจะใช้ได้ ถ้าจะต้องมีการปรับแก้ค่าเนี่ยต้องไปดูตามข้อ หนึ่งจุดสี่ ซะก่อนถึงจะสามารถปรับปรับแก้ค่าได้นะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของการดำเนินงานในส่วนของการ ทดสอบสมมติฐานนะ ทีนี้การกำหนดสมมติฐาน ง่ายที่สุดก็แบบเดิม โอ ไอ เท่ากับ อี ไอ เอช ศูนย์ null hypothesis เอช หนึ่ง ก็คือ โอ ไอ ไม่เท่ากับ อี ไอ นะกำหนดค่าอัลฟานี่นะครับ โจทย์เป็นคนกำหนดมาให้นะไม่มีอะไรมาก การคำนวณค่าสถิติ ไคสแควร์ ตัวนี้ตัว ไค นะ ไคสแควร์ โดยใช้สูตรเท่ากับ ไคสแควร์ นะ โอ ไอ ลบ อี ไอ ยกกำลังสองหารด้วย อี ไอ นะ ไอตัว โอ ไอ เนี่ย โอ ไอ คือค่าความถี่จากการสังเกตนะครับ อี ไอ คือค่าคาดหวังตามทฤษฎีนะครับ เค คือจำนวนกลุ่ม เอช ศูนย์ บอกว่าถ้า ไคสแควร์ มีค่าที่คำนวณได้มากกว่าค่าที่เปิดตารางนะถือว่าปฏิเสธ เอช ศูนย์ นะครับ เหมือนเดิมเหมือนกับในบทแรกๆเลยที่มีการสอนไปนะครับ ตัวอย่างเช่นแบบหนึ่งมิตินี้แบบง่ายๆเนาะเพื่อยืนยันว่าผู้สั่งกาแฟมาขายในประเทศไทยเนี่ยมีสัดส่วนลูกค้าเนี่ยเท่ากันนะลูกค้าจะซื้อกาแฟ A B C D อะไรเงี้ยเนี่ยต้องซื้อกาแฟเท่ากัน ทีนี้เขาเลือกตัวอย่างมาเนี่ยทั้งหมดห้าร้อยคน ซึ่งถามว่าตามทฤษฎีแล้วเนี่ยมันจะต้องเท่ากับเท่าไหร่ มันก็ต้องเท่ากับไอเอาห้าร้อยหารสี่ซะจะได้กับร้อยยี่สิบห้าหรือคิดง่ายๆคุณมีเงินอยู่สี่สิบบาทจะแบ่งให้เพื่อนสี่คนจะแบ่งยังไงอ่ะมันก็แบ่งให้คนคนละสิบบาท อันนี้มันคือทฤษฎีไงในความจริงคุณอาจจะไม่ไม่ให้ไม่ให้ตามนั้นก็ได้นะใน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 ตามทฤษฎีมันต้องเป็นอย่างนั้นเขาถามว่าความเชื่อของผู้สั่งกาแฟเข้ามาเนี่ยถูกต้องหรือไม่ที่ในการที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะอันนี้คือโจทย์กำหนดมาให้นะครับ ทีนี้วิธีการทำนะอย่างที่บอกไปค่า อี ไอ หรือว่าค่าตามทฤษฎีเนี่ยนะครับ มันก็คือค่าที่ได้จากการนำจำนวนคนที่เป็นลูกค้าในทั้งหมดห้าร้อยคนซะมาหารสี่ได้ค่าเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าดังนั้นหน้าตาของตารางเนี่ยตารางในหนังสือคุณจะไม่มีนะไม่มีคุณต้องต้องคุณต้องเขียนออกมานะครับ โอ ไอ ค่าที่สังเกตได้ค่าที่สังเกตได้คือนี่หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยหกสิบสอง เก้าสิบแปด หนึ่งร้อยสามสิบนะครับ อันนี้ผมก็ก๊อปมาใส่ตรงนี้ซะนะครับค่าคาดหวังหนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า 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 อันนี้ก็คือตัวนี้นะครับตัวนี้บวกกันลงมาได้ห้าร้อยตัวนี้บวกกันลงมาได้ห้าร้อยตัวนี้ โอ ไอ ลบ อี ไอ ยังไงก็ต้องได้ศูนย์เพราะอะไร เพราะห้าร้อยลบห้าร้อยยังไงก็ต้องเป็นศูนย์ครับไม่มีทางเป็นตัวเลขอื่นไปได้ ส่วนตัวต่อไปนะตัวนี้นะครับใช้ปากกาขีดให้ดูนะ โอ ไอ นะครับลบ อี ไอ ยกกำลังสองนะครับก็คือเอาช่องนี้ยกกำลังสองซะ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 นะครับยกกำลังสองก็จะได้ค่านี้ออกมานะครับตัวนี้ไม่ต้องยกกำลังสองนะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอันนี้ซ้ำลงมาอย่างเดียวนะครับ ส่วนตัวนี้ โอ ไอ ลบ อี ไอ ยกกำลังสองหารด้วย อี ไอ ถูกไหมอ่ะ อี ไอ อยู่ตรงนี้ แสดงว่าชุดนี้ปุ๊บ หารกันเนาะ หารกันได้ตัวนี้ นะครับ สุดท้ายผลรวมตรงนี้คือคำตอบที่เราจะเอาไปดูว่า เออ ค่าที่เราเปิดตารางเนี่ย มันจะมากหรือน้อยกว่าค่านี้นะครับ แต่จริงๆต้องดูค่านี้เป็นหลักนะว่าค่านี้มากหรือน้อยกว่าค่าที่เปิดตาราง นะครับ ดังนั้นค่า ไคสแควร์ ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ดี เอฟ เท่ากับ สาม เท่ากับ เจ็ดจุดแปดหนึ่ง ไอ้ เจ็ดจุดแปดหนึ่ง มันมาจากไหน มันมาจากตรงนี้ มาจากตรงนี้นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ตารางไคสแควร์นะครับ ตอนสอบมีแค่ตารางเดียวเนาะ ดี เอฟ เท่ากับ สาม เท่ากับ เจ็ดจุด แปดหนึ่ง นั่นเองนะ เจ็ดจุดแปดหนึ่ง นี้ มีค่าที่คำนวณได้มันเป็นไงครับ มากกว่าใช่ไหม สิบแปดจุดเจ็ดแปด มากกว่า เจ็ดจุดแปดหนึ่ง แสดงว่าปฏิเสธให้ศูนย์อย่างน้อยที่หนึ่ง จบ ง่ายไหม ง่ายนะครับ ไม่ออกสอบ ง่ายง่ายเกินไป นะครับ ทีนี้ อ่า เมื่อกี้เป็นลักษณะของการทำในรูปแบบของตาราง แต่นี้ผมต้องการให้คุณทำได้หลายๆรูปแบบ ก็เลยเป็นตัวแบบตัวอย่างที่สอง ในการทดสอบ ผลการศึกษาของ อ่า การ การ การสอนจัด จัดอาจารย์สอนสี่ท่านเนี่ย เราให้นิสิตเนี่ย เลือกลงโดยเสรีนะลงโดยเสรี โดยเชื่อว่าอาจารย์จะมีอาจารย์บางท่านในที่นักศึกษาชื่นชอบเป็นพิเศษ ซึ่ง คุณ คุณไม่รู้ว่าคุณชอบผมหรือว่าคุณ บังเอิญจับ โชคร้ายที่จะมามาเรียนกับผมเนาะอ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่า เราคง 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 เราคงจะมี บุญแหละนะถึงได้เรียนด้วยกันนะครับอ่ะทีนี้อาจารย์มีอาจารย์ A อาจารย์ B อาจารย์ C อาจารย์ D นะครับนักศึกษาทั้งหมด สามสิบ สามสิบห้า ห้าสิบ สี่สิบห้า นะครับทดสอบความเชื่อดังกล่าวว่าจริงหรือไม่นะครับที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นี่คือโจทย์ผมกำหนดให้นะครับ เนื่องจากว่ามีนักศึกษาเนี่ยมาทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบ คน มีอาจารย์สี่ท่าน แสดงว่าคาดคาดหวังว่า ตามทฤษฎีเนี่ยนะ สี่คนเนี่ยก็คือเอาจำนวนคนทั้งหมดตรงนี้ครับหนึ่งร้อยหกสิบหารด้วยสี่ซะจะได้ค่าเท่ากับสี่สิบดังนั้นอย่างน้อยยังไงเนี่ย นักศึกษาเนี่ยก็ควรจะลงกับอาจารย์ทุกคนเนี่ยประมาณสักสี่สิบคนนะสี่สิบคนต่อห้อง นะครับ ทีนี้อ่ะ สูตรมันเนี่ย โอ ไอ ลบ อี ไอ ยกกำลังสองหารด้วย อี ไอ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับ อ่าสามสิบลบสี่สิบหารด้วยสี่สิบเนี่ยยกกำลังสองก็คือสูตรนี้ก็คือสูตรเดิมแหละสามสิบห้าลบด้วยสี่สิบหารด้วยสี่สิบนะ อ่าห้าสิบยกกำลังสอง เอ้ยห้าสิบลบสี่สิบนะครับ ก็ยกกำลังสองหารด้วยสี่สิบก็คือตัวนี้จะเหมือนกัน สี่สิบห้าลบสี่สิบตรงนี้นะ แล้วยกกำลังสองหารด้วยสี่สิบ ครับ ตัวนี้ ลบกันเป็นสิบใช่ป่ะอ่าสิบ สิบสิบเป็นหนึ่งร้อยใช่ไหมอ่า ห้าห้ายี่สิบห้านี่ติดลบห้าใช่ป่ะ ติดลบห้า ลบห้ายกกำลังสองก็ได้เป็นยี่สิบห้า ห้าสิบลบสี่สิบก็เหลือสิบถูกป่ะเออสิบยกกำลังสองก็ได้เท่ากับหนึ่งร้อยเหมือนกันครับตรงนี้ห้า ห้ายกกำลังสองก็ได้ยี่สิบห้าเหมือนกันตัวนี้ฐานเท่ากันเนาะเราบวกกันทั้งหมดนะเป็น สองร้อยห้าสิบ นะ สองร้อยห้าสิบหารด้วย เท่าไหร่หารด้วยสี่สิบนะครับ ยังไงคุณก็จะได้ค่ามาที่เท่ากับ หกจุด สองห้า อยู่แล้วนะครับโดยที่ค่าไคสแควร์เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า มาจากไหนมาจากโจทย์เป็นคนกำหนดมาให้ นะครับ ดี เอฟ มาจากไหนอาจารย์มีสี่กลุ่มอ่าหรือสี่คนนะสี่ลบหนึ่งก็เลยเหลือสามเพราะฉะนั้น ก็ได้ค่านี้เหมือนกันนะครับสามได้ค่าเจ็ดจุดแปดหนึ่ง ทีนี้ไอ้ เจ็ดจุดแปดหนึ่ง เนี่ยดูว่ามันมากหรือน้อยกว่าค่าที่เราตัวนี้นะอ้าว อ้าวคราวนี้ ค่าที่เราคำนวณได้เกิดน้อยกว่านะครับถ้าค่าที่เราคำนวณได้เนี่ยเกิดน้อยกว่าค่าที่ได้จากการเปิดตารางเนี่ยก็ถือว่าเป็นการยอมรับให้สูงเนาะ เราเพียงเท่านี้นะครับ วิธีการนี้เป็นวิธีการที่ค่อนข้างง่ายนะครับค่อนข้างง่ายฉะนั้นตรงนี้ถ้าเกิดจะออกสอบคงจะไม่ออกสอบนะครับเพราะมัน ค่อนข้างที่จะง่าย นะ เดี๋ยวดูอีกทีนึงว่าจะออกสอบในลักษณะไหนเดี๋ยวบอกกันอีกทีตอน ทดสอบปลายภาคนะครับ ทีนี้การปรับแก้ค่าเนี่ยโดยปกติก็จะบอกให้ฟังนะบอกให้ฟังแต่ว่าไม่ได้สอนแล้วก็ไม่ไม่ได้แสดงวิธีทำให้ดูเนาะเพราะว่า ตัวตัวนี้โดยปกติถ้าผมเจอคนที่ เคร่งสถิติจริงๆเนี่ยถ้ามันไม่เป็นไปตามข้อตกลงเบื้องต้นเนี่ย นะครับเขามักจะให้ คุณเนี่ยไปใช้ เขาเรียกว่าสถิติตัวอื่นนะเช่น Spearman ใช้อะไรก็ได้นะครับให้มันมีความเหมาะสมกับงานวิจัยคุณมากที่สุดนะครับ ในกรณีที่มีการปรับค่าเนี่ยในกรณีที่มี ดี เอฟ เท่ากับหนึ่งหมายความว่าอะไรก็คือมีตัวแปร มากอ่าตัวแปรกลุ่มเนี่ยคือสองกลุ่ม ค่าคาด หวังตามทฤษฎีเนี่ย e ต้องไม่น้อยกว่าสิบนะแต่ถ้าเกิดว่า ดี เอฟ เกิดมากกว่าสองเนี่ย e ต้องไม่น้อยกว่าห้านะครับ คืออันนี้เขาดูจาก ตัวนี้นะ มีจำนวนช่องเนี่ยไม่น้อยกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดเนี่ยอันนี้ควรจะทำยังไงคือควรจะยุบกลุ่ม ยุบกลุ่มก็คือเพื่อทำให้ จำนวนจำนวนความถี่มันเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นเองนะไม่มีอะไร ทีนี้การทดสอบสมมติฐานแบบสองทางนะครับในกรณีที่เราศึกษาเนี่ยจะแบ่งเป็นสองลักษณะ ก็คือความสามารถในการขายก็คือในส่วนของอะไรไอ้ไอ้คำว่าลักษณะลักษณะกันนะคือสดมนะสดมคืออะไรแถวคืออะไรนะครับสดมก็คือแนวตั้งแถวก็คือแนวนอนนะอย่างเช่นการทดสอบการขายนะครับของพนักงานชายกับหญิงนะว่ามีผลไหมนะคุณคิดง่ายๆคุณขายของเอ่อคุณขายของอะไรก็ตามเนี่ย เพศมีผลไหมอย่างเช่น ผมไป เดินเดินเดินซื้อของเนี้ย มีผู้ชายขายชุดชั้นในผู้หญิงเนี้ยคุณคิดว่ามันจะขายดีไหม มันก็มันก็น่าแปลกนะมันก็น่าแปลกแต่ว่าแต่เป็นความรู้สึกส่วนตัวผมผมคิดว่าไม่มีคนซื้อ คนซื้อเข้ามันก็หรอกเพราะว่า มัน มันไม่ใช่อ่ะนะ อ่าก็ลองดูทีนี้ทีนี้รูปแบบของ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 การแบ่ง แบ่งแบ่งส่วนเนี่ยมันก็คือมีสองปัจจัยที่เราต้องสนใจเนาะการตั้งสมมติฐานเนี่ยคือบอกว่า อ่าเพศ นะครับพนักงานอ่าความสามารถในการขายมันขึ้นอยู่กับเพศนะ แล้วก็อีกอันนึงคือบอกว่าความสามารถในการขายขึ้นอยู่กับเพศ ทีนี้ไอ้พวกนี้มันจะเรียนไปใช้ทำอะไรอย่างแรกคือว่าเราเราเราจะสามารถคำนวณได้ครับว่า ข้อมูลเหล่านี้มันจะเอาไปใช้ ในการกำหนดหรือว่าการเลือก ปัจจัยใดที่เอามาใช้ในการดำเนินธุรกิจคุณนั่นเอง เนาะ สูตรไม่ต่างจากเดิมนะ ไคสแควร์ เท่ากับ โอ ไอ เจ ลบ อี ไอ เจ ยกกำลังสองหารด้วย อี ไอ เจ นะ เป็นผลรวมของทั้ง row และคอลัมน์นะครับตั้งแต่ i เท่ากับหนึ่ง j เท่ากับหนึ่งนะครับ โอ ไอ ค่าสังเกต อี ไอ คือค่าตามทฤษฎีทีนี้ ค่าค่าตามทฤษฎีเนี่ยมันจะใช้สูตรของมันสูตรมันคือตัวนี้ อี ไอ เจ ลบ r อี ไอ เจ เท่ากับ r i c j หารด้วย n พูดเป็นภาษา ให้เข้าง่ายๆให้เข้าใจง่ายๆก็คือผลรวมในแต่ละแถว คูณด้วยผลรวมในแต่ละคอลัมน์ หารด้วยจำนวนทั้งหมด นะครับอันนี้ก็คือเป็นแบบเดิมเลยนะครับแล้วก็ปฏิเสธให้ศูนย์เมื่อค่าที่คำนวณได้มันเกิดมากกว่าค่าที่จะเปิดตาราง เท่านั้นจบเหมือนเดิมนะเหมือนเดิมอันนี้ไม่มีอะไรซีเรียส ตัวอย่างนะครับผลิต บริษัทผลิตยาสีฟันแห่งหนึ่งต้องการอยากทราบว่าเพศ มีผลต่อการเลือก เลือกสีของยาสีฟันหรือไม่นะครับเลยเลือกกลุ่มตัวอย่างมาทั้งหมดห้าร้อยคนนะ จากการสอบถามถึงสียาสีฟันเนี่ยพบว่าเพศชายเพศหญิงเนี่ยมีผลดังนี้ สีขาวแล้วก็สีอื่นๆนะนะณปัจจุบันเนี่ยสียาสีฟันเนี่ยที่เขานิยมใช้กันมากๆคือ สีขาวนะเพราะว่าอะไรมันเป็นตัวแทนของความ สะอาดนะสีอื่นๆเช่น สีดำนะ ยาสีฟันดอกบัวคู่ หรือในลักษณะของ สีเขียวสีฟ้าอะไรเงี้ยเออทำให้มันรู้สึกสดชื่นอะไรเงี้ยก็แล้วแต่นะแต่ส่วนใหญ่มักจะเป็นสีขาวนะครับ ผู้ชายเลือกสีขาวสามร้อยยี่สิบแปดคนผู้หญิงเลือกสีขาวทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบแปดคนนะสีอื่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง สามร้อยหกสิบสองนะ มียาสีฟันสีชมพูคุณใช้ไหม ใช้บ้างไม่ใช้บ้างนะอ่ะไม่เป็นไรนี่เราแซวเฉย ทดสอบสมมติฐานว่าสียาสีฟันเนี่ยไม่มีความสัมพันธ์กับ เพศนะครับก็คือ ไม่ว่ายาสีฟันสีอะไรก็ผู้ชายผู้หญิงก็ซื้อเท่ากันหมดนะพูดภาษาไทยง่ายๆคือประมาณนี้นะครับ R E I J R I C J หารด้วย N R หนึ่ง นะ R หนึ่ง อาร์ หนึ่ง ก็คือตัวนี้นะครับ ผมขีดให้ดูนะ อาร์ หนึ่ง คูณตัวนี้ อาร์ หนึ่ง คูณ ซี หนึ่ง หารด้วย N ตัวนี้นะครับคือห้าร้อย อ่าคูณกับ อ่าสี่หกหกหารด้วย หนึ่งพัน นะครับก็คือตัวนี้ นะ เสร็จแล้วตัวต่อไปก็คือตัวตัวเดิมนะครับตัวเดิมตัวนี้นะ ตัวนี้ ตัวนี้ห้าร้อยคูณกับห้าสามสี่แล้วหารด้วย หนึ่งพัน เหมือนเดิมนะตรงตามสูตรเปี้ย ตามนี้เลย อาร์ สอง อาร์ สอง คืออะไร อาร์ สอง ก็คือตัวนี้ห้าร้อยตัวนี้นะครับ ห้าร้อยตัวนี้ก็คือเอาตัวนี้ห้าร้อยปุ๊บคูณกับสี่หกหก นะแล้วหารด้วย หนึ่งพัน เช่นเดิม ตัวนี้ ห้าร้อยคูณห้าสามสี่แล้วหาร หนึ่งพัน เช่นเดิม ทุกๆตัวต้องมาหาร n นะครับต้องหาร n ทีนี้ R หนึ่ง อาร์ สอง ทำไมถึงต้องมาร์กแบบนี้ไว้เพื่อให้คุณเข้าใจง่ายครับว่า มันเกิดจากแถวแถวที่หนึ่งคูณหลักที่หนึ่งคูณหลักที่สองแถวที่สองคูณหลักที่หนึ่งคูณหลักที่สองมันจะได้ค่ามาเป็นค่าประจำหลัก ทำไมมันเหมือนกันผมคิดผิดไหมคำตอบคือผมคิดไม่ผิดเพราะว่าตัวเลขมันเหมือนกันเนาะมันเป็นความบังเอิญนะครับ ทีนี้ สามสองแปดมาจากไหนอ่ะสามสองแปดอยู่ตรงนี้นะครับค่าประจำหลักมันเป็นหนึ่ง หนึ่งใช่ไหมครับ หนึ่ง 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 สอง เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็น ตัวหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งตัวแรกก็คือสอง สาม สามใช่ไหม เอาสาม สอง แปดลบสอง สาม สามหารด้วยสอง สาม สามตามสูตรนี้ โอ ไอ เจ ลบ อี ไอ เจ ยกกำลังสองหารด้วย อี ไอ เจ อันนี้หนึ่งเจ็ดสอง หนึ่งเจ็ดสองมาจากไหนล่ะมาจากตัวนี้ครับ อี หนึ่ง สองใช่ไหม อ่ะทีนี้มาดู อี หนึ่ง สองเป็นสอง หก เจ็ดใช่ป่ะอ่ะหนึ่งเจ็ดสองถึงลบด้วยสอง หก เจ็ดยกกำลังสองหารด้วยสอง หก เจ็ดนะครับ ตัวต่อไปก็คือแถวที่สองหลักที่หนึ่งนะครับ สอง หนึ่งนะ สองหนึ่ง ไอ้สองหนึ่งเนี่ยมันมาจากนี่หนึ่งสามแปดนะหนึ่งสามแปดก็คือตัวนี้ นะครับ นะหนึ่งสามแปดนะแล้วก็หาค่าประจำหลักของมันก็คือสองสามสาม นะ ก็หนึ่งสามแปดลบสองสามสามยกกำลังสองหารด้วยสองสามสามซะจะได้เป็นคำตอบมา ทีนี้ตัวต่อไปนะตัวนี้นะ โอ ไอ เจ เท่ากับสามหกสอง สามหกสองก็คือ ผู้หญิงนี่เองสอง สามอ่าสองสองนะครับ ก็คือสามหกสอง เอาสามหกสองตั้งลบด้วยสองหกเจ็ดสองหกเจ็ดมาจากไหนมาจากตัวนี้นะครับ e สองสอง นะ ลบกัน นะครับแล้วก็ ยกกำลังสองหารด้วย สองหกเจ็ด ตัวนี้ปุ๊บคำนวณออกมาคุณจะได้ประมาณอยู่ค่าที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดศูนย์เจ็ด ทีนี้อย่างนึงก็คือว่าคุณคุณมั่นใจได้เลยครับคุณมั่นใจได้เลยว่า เออได้ค่าร้อยร้อยกว่าเนี่ยยังไงมันก็ต้อง เยอะกว่าอยู่แล้วปฏิเสธแน่นอนครับ ทีนี้มันต้องมีการเปิดตารางนะครับการเปิดตารางก็จะเป็น r ลบหนึ่ง r ตัวนี้เป็นสอง นะ c ลบหนึ่ง c ก็เป็นสองใช่ไหม เออ สองลบหนึ่งก็เหลือหนึ่งถูกไหมครับ อ่ะ อันนี้ลบกันก็เหลือหนึ่ง หนึ่งคูณกันก็เป็น หนึ่งอยู่ดีนะได้ค่าเท่ากับ สามจุดแปดสี่ ดังนั้นค่าที่คำนวณได้มากกว่าค่าที่จะเปิดอ่าที่ได้จากการเปิดตารางดังนั้นปฏิเสธให้ศูนย์เป็นคำตอบแล้ว ครับ หนึ่งนั้นมีค่าเท่ากับ สามจุดแปดสี่ ครับ อันนี้ ตัวอย่างเดียวพอนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นเป็นการปรับค่าอันนี้ไม่ไม่โชว์นะ ในส่วนแบบฝึกหัดนะครับ สำหรับคนที่มา มามา มาดูในส่วนของวิดีโอนะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็ ก็ ก็ไม่บังคับทำนะอันนี้ก็ถ้าทำก็เป็นการฝึกทบทวนนะเพราะมันเหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่าเนี่ยผมจะให้ทำตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะต่างจากข้อเมื่อสักครู่ เมื่อกี้เนี่ยที่ผมให้เป็นดูเป็นตัวอย่างก็คือมันต่างกันตรงที่ว่า จากเพศชายเพศหญิงใช่ไหมครับมันมี มันมีเพิ่มเข้ามาครับอันนี้ก็คือแบบฝึกหัดที่ให้ทำวันนี้ นะถ้าเกิดว่าใคร ใครไม่ชอบใจตัวนี้นะก็ลองไปปรับ ปรับเปลี่ยนโจทย์ผมดูนะแล้วก็ลองทำนะครับสำหรับคนที่ไม่มาเนี่ยก็ พยายามนะครับพยายามพยายามพยายามที่จะ เข้ามาเรียนนะครับเพราะว่าไม่มีใครช่วยคุณได้นะ ก็สุดท้ายนี้หมดแล้วในส่วนของ อการทดสอบไคสแควร์นะครับออกสอบก็คือการทดสอบไคสแควร์แบบสองทางนะครับ ก็ อืม เรียนกับผมไม่เข้าใจก็มาดูวิดีโอนะถ้าไม่เข้าใจจริงๆก็มามาหาผมมาถามผมแล้วกันเดี๋ยวผมยังไงเดี๋ยวผมไอ้นี่ให้เดี๋ยวผมบอก วิธีการเรียนให้หรือว่าทำไงก็ได้ไม่ให้ตกอะไรประมาณนี้เนาะ ครับผมก็ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ